สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาสอนการสร้างปุ่มแบบที่หนึ่งนะคะ Next Back แบบที่สอง True False นะคะ อันดับแรกนะคะ ก็ให้ทุกคนเปิดโปรแกรมขึ้นมาค่ะ แล้วก็ไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ New ค่ะ เลือกเป็น Character Animation นะคะ Standard ค่ะ แล้วก็ Create ได้เลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็เลือก Import Import to Library นะคะ ปึ๊บ เราจะนำรูปภาพที่เราเตรียมไว้นะคะ เข้ามาค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ รูปก็จะมาอยู่ในตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็ลากเข้ามาค่ะ โอเคค่ะ อันนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ เป็นภาพ background ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะให้มีรูปนางเงือกนะคะ เดี๋ยวไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็เลือก import import to library ค่ะ นี่ค่ะ ปึ๊บ รูปก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็ลากมาใส่ได้เลยค่ะ ปรับขนาดให้พอดีนะคะ ปึ๊บ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเฟรมที่หนึ่งนะคะ เฟรมที่สองก็เหมือนกันค่ะ เราจะให้เฟรมที่สองมีนางเงือกสองตัวนะคะ ก็คลิกขวาค่ะ แล้วก็เลือก insert keyframe นะคะ แล้วก็ copy เอ่อ control C control V วางได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ขอวางให้มันใกล้กัน แล้วก็เฟรมที่สามนะคะ เราก็จะให้มีนางเงือกสามตัวค่ะ ก็คลิกขวาตรงนี้ ตรงช่องนี้นะคะ แล้วก็เลือก insert keyframe ค่ะ แล้วก็ control C control V นะคะ เราก็จะได้นางเงือกสามตัวแบบนี้แล้วนะคะหนึ่งโอเคค่ะ เมื่อเราได้เฟรมที่หนึ่งเป็นนางเงือกแบบนี้แล้วนะคะ เฟรมที่สองเป็นนางเงือกสองตัว แล้วก็เฟรมที่สามเป็นนางเงือกสามตัวแบบนี้แล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาเริ่มทำปุ่ม next back เลยค่ะ ก็ให้ทุกคนไปดูที่ timeline ตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิก new layer ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นปุ่มนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ให้ทุกคนไปที่ insert ค่ะ เลือก new symbol นะคะ แล้วก็เลือก แล้วก็พิมพ์คำว่าปุ่มเหมือนกันค่ะ จากนั้นนะคะ type ก็เลือก button ค่ะ แล้วก็โอเคค่ะ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ ปุ่มของเรานะคะ เราจะสร้างเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ให้ทุกคนมาดูตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือก rectangle นะคะ คลิกได้เลยค่ะ ปุ่มของเราจะประมาณนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ก็คลุมแล้วก็เปลี่ยนค่ะ ขอเป็นสีนี้นะคะ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็มาดูที่ตรงนี้ค่ะ over นะคะ เราก็จะเลือกเป็น insert keyframe ค่ะ down insert keyframe ค่ะ แล้วก็ hit ก็ insert keyframe เช่นกันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็กลับไปที่ซีนหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นว่าปุ่มจะมาโผล่อยู่ตรงแถบ library ตรงนี้แล้วนะคะ ให้ทุกคนลากเข้ามาใส่ค่ะ อันนี้จะเป็นปุ่ม back นะคะ ปุ่ม back จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ปุ่ม next นะคะ แล้วก็ปรับให้มันเท่ากันนะคะ โอเคค่ะ นี่ปุ่ม นี่ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาตั้งชื่อวัตถุนะคะ อ่า ปุ่มนี้นะคะ เราจะให้คลิกที่ปุ่มนี้นะคะ แล้วก็มาดูที่ property ค่ะ แล้วก็มาตั้งชื่อตรง instant name นะคะ ปุ่ม ปุ่มนี้เป็นปุ่ม back นะคะ เราจะตั้งว่า อ่า back ค่ะ B A C K อ่ะ ปุ่มนี้นะคะ แล้วก็ปุ่มนี้นะคะ เป็นปุ่ม next ค่ะ เราก็จะเปลี่ยนเป็น next ค่ะ หรือว่าทุกคนจะตั้งแบบไหนก็ได้นะคะ ตั้งง่ายๆก็ได้ค่ะ ตามใจค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเขียนโค้ดเพื่อที่จะให้ปุ่มเราสามารถคลิกไป คลิก คลิก next back ได้นะคะ ก็ให้ทุกคนไปเพิ่ม layer มาอีก layer หนึ่งค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นคำว่า action นะคะ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมา run ดูนะคะ ตอนที่เรายังไม่ได้เขียนโค้ดเข้าไปนะคะ จะเห็นว่า นางเงือกของเราก็คือจะ ก็คือ การทำงานของอันนี้นะคะ เขาก็จะวิ่งจากเฟรมที่หนึ่งไปถึงเฟรมที่สามแบบ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แบบไม่หยุดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องมาเขียนโค้ดเพื่อที่จะให้เขาหยุดก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเฟรมอื่นๆ โอเคค่ะ ก็คลิกตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือก Action นะคะ หรือว่า เอฟ เก้า ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะให้เฟรมเขาหยุดที่เฟรมที่หนึ่งก่อนนะคะ ให้เราใส่คำว่า stop ค่ะ แล้วก็ใส่วงเล็บปิด เปิด วงเล็บเปิดแล้วก็วงเล็บปิดด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นกริยาเนาะ ให้เราหยุดค่ะ ก็ให้เราเอ่อใส่เหตุการณ์ค่ะ เมื่อสมมุติว่าปุ่ม next instant ที่เราตั้งไว้นะคะ ปุ่ม next เนาะ เราจะให้เขาไปเฟรมถัดไปใช่ไหมคะ ก็ next add event นะคะ listener โอเคค่ะ add ก็คือตรงนี้ก็คือต้องเป็น พิมพ์เล็กเนาะ แล้วก็ตัวต่อไปพิมพ์ใหญ่ ส่วน listener ก็คือเป็นคำเฉพาะนะคะ ก็ต้องพิมพ์ตามเขานะคะ วงเล็บค่ะ แล้วก็เมาส์นะคะ เพราะว่าเราใช้เมาส์คลิกเนาะ event โอเคค่ะ dot click คำว่าคลิกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมดนะคะ แล้วก็ อ่า ตรงนี้จะเป็นชื่อฟังก์ชันค่ะ ให้เราตั้งขึ้นมาได้เลยค่ะว่าเราจะตั้งว่ายังไงนะคะ อันนี้เราขอตั้งเป็น nn แล้วกันค่ะ nn นะคะ โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ อ่า เราก็จะมาเรียกใช้ฟังก์ชันนั้นนะคะ ก็พิมพ์ไปค่ะ ฟังก์ชันที่เราตั้งเมื่อกี้คืออะไรคะ อ่า nn นะคะ nn แล้วก็วงเล็บค่ะ event นะคะ event ตรงนี้เป็นตัวเล็กนะคะ เพราะว่าเราใช้ เอ่อ เราเรียกคำสั่งพิมพ์ใหญ่ไปแล้วเนาะข้างบน แล้วก็ โคลอนค่ะ เมาส์ event แบบนี้นะคะ แล้วก็ โคลอนค่ะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า void นะคะ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะ อ่า เรียกใช้คำสั่งแล้วนะคะ ก็คือ nextFrame ค่ะ เมื่อ เอ่อ วัตถุ เมื่อเราคลิกวัตถุ next นะคะ ก็จะให้เขาไปเฟรมถัดไปนั่นเองค่ะ นี่ เฟรม เป็น เป็นกริยาเนาะ เราก็ต้องใส่แบบนี้นะคะ อ่า nextFrame ได้แล้วค่ะ ต่อมานะคะ อ่า back นะคะ ปุ่ม ปุ่มย้อนกลับนะคะ เราจะขอ ก๊อปโค้ดตรงนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ วางเนาะ แต่เราแค่จะมาเปลี่ยนคำสั่งใหม่ โอเคค่ะ ปุ่ม ปุ่มกลับของเรา เราตั้งไว้ว่าเป็น back เนาะ วัตถุที่เราตั้งไว้ back ค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นชื่อฟังก์ชัน ซ้ำไม่ได้นะคะ ก็เปลี่ยนเป็น บี บี ค่ะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น บี บี ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็คือกลับ เอ่อ เขาจะใช้คำว่า prevFrame นะคะ ก็ให้ทุกคนพิมพ์แบบนี้ได้เลยค่ะ prevFrame อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองรันดูนะคะ อ่ะ ก็จะเห็นว่านางเงือกเราขึ้นแค่ตัวเดียวค่ะ แล้วเขาไม่วิ่งไปวิ่งมาแล้วนะคะ เดี๋ยวลองคลิกนะคะ อ่ะ ก็จะมาเฟรมที่สอง เฟรมที่สามแบบนี้ค่ะ ลองคลิกย้อนกลับดูซิ อ่า ก็จะเหลือ ก็จะมาเฟรมที่สอง ก็จะมีนางเงือกสองตัว แล้วก็เฟรมที่หนึ่ง ก็จะมีนางเงือกหนึ่งตัว ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการสร้างปุ่มแบบ true false นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ให้ทุกคนไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ import import to library ค่ะ เราจะเอารูปภาพที่เราเอ่อเป็น background เข้ามาไว้นะคะ ไปที่ library ค่ะ แล้วก็ลากเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็ปรับขนาดให้ตรงนิดนึงนะคะอ่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้มีหรือไม่มีก็ได้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้ทุกคนไปที่ไฟล์อีกครั้งค่ะ แล้วก็ import import to stage นะคะ อันนี้คือเราจะเอารูปนางเงือกมาเหมือนเดิมนะคะ แต่เป็นนางเงือกหนึ่งอันนะคะ อ่า ก็ถ้ามันใหญ่ก็ปรับขนาดนะคะ ปึ๊บ อ่า นี่ ใหญ่ๆตรงกลาง อ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เมื่อเราได้รูปมาแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เรา คลิกขวาที่รูปค่ะ แล้วก็เลือก convert to symbol นะคะ เขียนว่านางเงือกค่ะ นางเงือกนะคะ แล้วก็ type นะคะ เลือกเป็น movie clip นะคะ แล้วก็โอเคค่ะ แล้วก็จะมีนางเงือกน้อยๆตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมา สร้างปุ่มนะคะ สร้างปุ่มตรงนี้ เราขอเลือกไปที่ insert นะคะ แล้วก็ new symbol นะคะ แล้วก็ตั้งว่าปุ่มค่ะ ตรงนี้เลือกเป็น button นะคะ โอเค ก็จะเด้งมาหน้านี้ ปุ่มในที่นี้ของเราก็คือปุ่ม true แล้วก็ false นะคะ เราจะให้เป็นวงกลมนะคะ เลือกตรงนี้ค่ะ แล้วก็อ่ะ นี่ ขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ สี นี้แล้วกันค่ะ อ่า สีนี้แล้วกันค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ over insert keyframe down insert keyframe hit insert keyframe ค่ะ แล้วก็กลับไปนะคะ กลับไปที่ scene เหมือนเดิม ปึ๊บ ต่อจากนั้นนะคะ ลากปุ่มเข้ามาค่ะ ก็ไปตรงที่แถบ library นะคะ แล้วก็คลิกปุ่มตรงนี้ค่ะ แล้วก็ลากเข้ามาค่ะ ลากเข้ามานะคะ เป็นปุ่ม สองปุ่มนะคะ อันนี้จะเป็น true อันนี้จะเป็น false นะคะ ตรงนี้ คลิกตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไปที่ property ค่ะ ตั้ง instance name เหมือนเดิมค่ะ เอ่ออ้ออย่าลืม อย่าลืมตั้งรูปนางเงือกด้วยนะคะ เพราะว่ารูปนางเงือกก็เป็นวัตถุค่ะ ไปคลิกที่รูปนางเงือกนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ instance name เป็น A A A แล้วกันค่ะ A A A แล้วก็ปุ่มนี้นะคะ ให้เป็นปุ่มปุ่ม to เนาะ ก็ B B B ก็แล้วกันค่ะ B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  ปุ่มนี้นะคะ เหมือนกันค่ะ อ๋อ ขอตั้งเป็น C C C แล้วกันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาเขียนโค้ดเพื่อที่จะให้ปุ่มของเรากดได้นะคะ ก็ให้ทุกคนไปที่ new layer ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น action นะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาใส่ เอ่อ เราก็จะมา เอ่อ ใส่คำสั่งโค้ดนะคะ ให้ปุ่มเราสามารถกด กดได้นะคะ ก็ให้ทุกคนมาที่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็คลิก คลิกขวานะคะ แล้วก็เลือก action ค่ะ หรือเลือก หรือกด เอฟ เก้า ก็ได้นะคะ คลิกไปเลยค่ะ อ่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่ stop ไว้ก่อนนะคะ ปึ๊บ อ่า stop ต้องเป็นวงเล็บ เปิดวงเล็บปิดแล้วก็ semicolon นะคะ เพราะว่าเป็นกริยาค่ะ เป็น อ่าค่ะ ต่อมานะ เราจะให้ปุ่มที่เราตั้งเมื่อกี้ บี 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 เนาะ เป็นปุ่มที่เวลาคลิกแล้วจะให้นางเงือกเราโผล่ขึ้นมานะคะ ก็ให้เราพิมพ์ไปค่ะ บี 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 วัตถุที่เราตั้งไว้นะคะ แล้วก็ dot add เหมือนเดิมค่ะ event listener นะคะ อ่า ถ้าเราพิมพ์ถูกมันก็จะขึ้นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็วงเล็บค่ะ เมาส์นะคะ ก็คือเมาส์ เหตุการณ์เมื่อเมาส์คลิกเลยค่ะ dot click นะคะ คลิกก็คือต้องเป็นตัวใหญ่นะคะ อ่ะ แล้วก็ตามด้วยฟังก์ชันค่ะ ฟังก์ชันตัวนี้เราขอตั้งเป็น pp นะคะ แล้วก็จบด้วย semicolon ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาเรียกใช้ฟังก์ชันนั้นนะคะ ก็ให้เราพิมพ์ไปค่ะ ฟังก์ชัน pp นี่ ตรงนี้นะคะ วงเล็บค่ะ event mouse event แล้วก็ โคลอน ตามด้วยคำว่า void ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เราจะมาใส่คำสั่งเลยนะคะ ปีกาค่ะ เมื่อเราคลิกวัตถุที่ชื่อว่า bbb เราจะให้นางเงือกเราโผล่ขึ้นมา นางนางเงือกที่เราตั้ง instance ไว้ก็คือ เอ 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 เพราะฉะนั้นเราก็พิมพ์ไปค่ะ เอ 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 dot visible นะคะ อุ๊ย พูดผิด visible ค่ะ ก็คือเป็นการมองเห็นนะคะ เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ true ค่ะ จะได้มองเห็นเนาะ นี่ แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะขออนุญาตก๊อปนะคะ เพราะว่าจะได้ประหยัดเวลาเนาะ แล้วก็เปลี่ยนแค่ชื่อนะคะ อ่ะคำสั่งที่คลิกให้มองเห็นไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราจะใช้คำสั่ง true เอ่อ false นะคะ พูดผิดค่ะ ขออภัยค่ะ ก็คือเป็นวัตถุที่ชื่อ ccc นะคะ เมื่อคลิกแล้วนะคะก็เปลี่ยน เปลี่ยนฟังก์ชันนะคะ ก็คือใส่หนึ่งเข้าไปค่ะ จะได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ค่ะ เมื่อเราคลิกวัตถุ ccc แล้วนะคะ วัตถุ เอ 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 ก็จะหายไป ก็คือ false นะคะ แบบนี้ค่ะ อ่ะ เราลองมารันดูนะคะ จะได้หรือเปล่า นี่ค่ะ หายไปแล้วค่ะ อ่ะ กลับมา นี่ค่ะ false true false true ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีพูดผิดพูดถูกบ้าง ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ